สวัสดีจ้าพี่น้อง กันทยาพาทัวร์ สิพามาทัวร์อีหยังพี่น้อง ว่าหมักปลาร้ามื้อนี้ หมักปลาร้า อันที่เฮาหมักไว้แล้วพี่น้อง หั้นนี่ ถ้ามันบ่แซ่บ บ่นัว บ่ทัน คือมันบ่หอมน่ะพี่น้อง มาปรุงใหม่ เฮ็ดใหม่พี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาร้า เคยเฮ็ดกินบ่อยอยู่พี่น้อง แต่รอบนี้ว่าคืออยากให้มันนัวจักหน่อยพี่น้อง เติมแต่งจักหน่อยเนาะ อันนี้อีกจุหนึ่งพี่น้อง มีแต่ปลากระเดิดพี่น้อง ปลากระเดิด ปลากระเดิดหลายคัก เฮ็ดกินอยู่เรื่อยอยู่พี่น้อง แซ่บดีนัวดีอยู่ แต่รอบนี้ย้านมันบ่นัว อยากให้มันนัวจักหน่อย ปลาร้าจะเบิดกินแล้ว มาเบิ่งการผสมกันเลยพี่น้อง ผสมกับข้าวคั่วเฮานี่ล่ะพี่น้อง ดัดแปลงจักหน่อย พอได้แซ่บๆนัวๆพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้า พี่น้องนี่ เกลือเป็นเม็ดๆเลย ปลากระดีเฮานี่ล่ะพี่น้อง ปลากระดี ปลากระเดิด ปลากระดี ปลากระเดิด นี่ก็หอมอยู่ แต่เดี๋ยวจะปรุงรสจักหน่อย ปรุงแต่งมันจักหน่อย พอมันได้แซ่บๆนัวๆ เฮาเฮ็ดเองบ่ต้องย้านพี่น้อง อร่อยแซ่บเวอร์ โอ้ อันนี้จุใหญ่จุแน่นเลยนี่ ระวังกระเด็นใส่กล่องเด้อ โอ้ <laughs> กระเด็นใส่กล่อง <laughs> โอ้ อันนี้ปลาร้าปลาใหญ่นี่พี่น้อง เบิดเลย พอมึงเอาแนวตักมาให้เฮาแน่ สต็อปไปก่อนก็ได้ โอ้ ยังแน่นอยู่ แน่นอยู่จุก โอ้ แน่นอยู่ โอ้ มีแต่โตใหญ่เลย ขออนุญาตจับพี่น้อง โตใหญ่อีหลีนะ โอเค โอ้ย นี่ปลาสวายตัวนี้ ปลาร้าปลาสวายยังแซ่บเลยบัดนี้ ทอด โอ้ ไหนี่มันก็กินได้อร่อยเด่น ปิดไว้ก่อนเนาะ โอ้ย พี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งสีสันเขาน่ากินมากเลยพี่น้อง อันนี้หมักฮำไว้แล้วพี่น้อง หมักฮำไว้แล้ว รำพี่น้อง เอาไปคั่วก่อนเด้อรำนะ แล้วก็เอามาปั่นก่อน ถ้ารำอ่อนก็บ่ต้องปั่น รำแก่ก็ปั่นจักหน่อย ข้าวคั่วพี่น้อง อันนี้ข้าวคั่ว อันนั้นแล้วยัง พอมั้ง เออ แล้ว แล้วก็เอามาเทใส่ให้เฮาแหน่ เฮ็ดกินพี่น้อง เฮ็ดกินอยู่เรื่อยๆ เฮ็ดกิน เฮาเฮ็ดกินกันอยู่เรื่อยๆ บ่เป็นหยัง สะอาดอยู่แล้วของเราเอง อย่างแซ่บนัวด้วย ถ้าปลาร้าเฮามันบ่แซ่บบ่นัวบ่อันนี้ เฮาก็คั่วข้าวใส่พี่น้อง คั่วฮำใส่ คั่วข้าวใส่ หมักไว้ ทิ้งไว้จัก 15 มื้อ จักเดือนหนึ่งก็ยิ่งดีเลย ตอนเอาใส่ น้ำมันก็สิออกพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำนัวเขาก็สิออก น้ำเกลือเขาก็สิออก ไปกินโดนเกลือไหมล่ะเว้ย อ้าว ใส่ไปเลย เอาข้าวคั่วใส่แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวทีนี้เฮาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เฮาก็เตรียมเอาใส่โหลได้พี่น้อง เตรียมเอาใส่โหลไว้ได้ ประมาณสัก 15 มื้อก็ได้พี่น้อง หรือเฮาก็เบิ่งก่อนว่ามันปลาร้าเฮามันหอมปานใด มันเป็นตากินบ่ อันนี้หนูหมักไว้โดนแล้วเด้พี่น้อง หมักไว้ 6 เดือนแล้ว นี่ อันนี้ก็เลยเอาข้าวคั่วมาใส่ใหม่ อยากให้ส้มๆ จักหน่อยเนาะ หอมๆ อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า